สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการ SHOWROOM นะครับ รายการที่จะนำสาระและเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านนะครับ มาฝากคุณผู้ชมทุกสัปดาห์เลยนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็สถานที่สวยๆนะครับ ที่เราจะมาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือที่ Life at Sukhumvit นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะโหพี่ตุ้มคะอยู่ที่นี่นะคะ ตรงที่เราอยู่ตอนนี้ก็เป็นล็อบบี้หลายคนอาจจะคิดว่าก็เป็นล็อบบี้ธรรมดา แต่จริงๆแล้วนะคะล็อบบี้ของที่นี่เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะ indoor เท่านั้นนะคะเพราะว่า
ครับ
outdoor นะคะก็เป็นล็อบบี้นะคะบรรยากาศดีมีสวนสวยๆนะคะแล้วก็ยังมีสายน้ำทำให้เรารู้สึกสบายตา แล้วก็ไม่ร้อนเลยค่ะ อากาศดีมาก
ดีมากชิลเหมือนอยู่ทะเลเลยนะครับ
เนอะ
ครับ
ด้านหน้าก็มีปลาโลมานะครับว่ายตุ้ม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 ว่ายรับเราอยู่
ใช่ปลาโลมาเหรอ
ปลาแหละแต่เรียกปลาโลมา
ไม่ใช่ เรียก sculpture
เออ
ครับ
นะครับ มันก็จะเป็นประติมากรรมรูปปลาอยู่หน้าโครงการเป็นความ
ค่ะ เออ
ครับ
หมายที่ดีด้วยนะครับสวย
ใช่ค่ะอยู่กับน้ำด้วย
ใช่ นอกจากความสวยงามที่เราได้เห็นทั้งหมดนี้แล้วนะครับความพิเศษของที่นี่คือว่าปัจจุบันเนี่ยสร้างเสร็จหมดแล้วนะครับ
ค่ะ โอ้สร้างเสร็จแล้วด้วย
ใช่และห้องทุกห้องเนี่ยมีเฟอร์นิเจอร์พร้อมอยู่เลยนะครับเรียก
พร้อมอยู่เลย ครับ
ค่ะ
ว่าแบบไขกุญแจปุ๊บมาอยู่ได้เลยนะครับเรียกว่าเป็นความครบครันที่สมบูรณ์แบบจริงๆ
โหมาอยู่ได้เลยนะคะ ค่ะ
ครับผมวันนี้ว่าดีใจกับลูกค้าที่นี่นะครับผมเหมาะกับสังคมคนเมืองนะครับไปไหนก็จะสะดวกหมดเลยนะครับเดินทางขึ้นทางด่วนขึ้นรถไฟฟ้าขึ้น
นะครับ ครับ ฮะ ครับ
BTS ได้หมดเลย
ใช่แล้วนะคะสะดวกสบายแบบนี้นะคะก็เหมาะกับคนเมืองอย่างเราๆมากๆเลยนะคะ
ครับ
ต้องครับแต่บางครั้ง การใช้ชีวิตในเมืองมากๆก็ทำให้เราห่างเหินกับคนรัก
นี่
วันนี้
อ๋อนี่ใกล้มากไม่ใช่ความรัก
นะครับผมก็เลยมีเคล็ดลับดีๆนะครับให้เราเนี่ยอยู่ห่างกันได้นะครับแต่ว่าก็ยังผูกพันกันเหมือนเดิมนะ
ครับ
หรอคะยังไงคะ
ครับ ใช่เป็นเคล็ดลับง่ายๆครับลองทำดูในช่วงนี้ครับ Aspiring Idea by AP ครับ
ครับ
Aspiring Idea by AP วันนี้นำเสนอ วิธีการทำ Memo Board แบบง่ายๆมาฝากกันครับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีดังนี้ครับ 1. แผ่นไม้ขนาดกำลังพอเหมาะครับ 2. ไม้หนีบผ้าทำด้วยไม้นะครับ 3. กาวตาช้างหรือ super glue ครับ 4. แม่เหล็กชนิดกลมขนาดพอเหมาะกับไม้หนีบสัก10อันครับ ขั้นแรกนะครับให้เรานำไม้หนีบเนี่ยมาทากาวติดไว้กับแผ่นไม้ที่เราเตรียมไว้นะครับ หรือถ้าเกิดใครมีอารมณ์โรแมนติกนะครับเราก็สามารถเอาโบเล็กๆนะครับเอารูปหัวใจเอารูปปัดเอาอะไรต่างๆเนี่ยมาติดไว้ที่ไม้หนีบนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็นำแผ่นไม้เนี่ยไปแขวนกับมุมห้องนะครับที่สามารถมองเห็นได้ง่ายๆหรือถ้าบ้านใครนะครับมีพื้นที่จำกัดครับเราสามารถเอาแม่เหล็กแบบกลมๆนะครับมาทากาวและติดไว้ด้านหลังไม้หนีบครับ เท่านี้นะครับเราก็สามารถนำไม้หนีบเนี่ยไปติดไว้ที่ตู้เย็นได้แล้วครับเอาไว้เนี่ยเวลาที่เราอยากจะหนีบกระดาษโน้ตนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งความห่วงใยถึงคนในบ้านนะครับหรือว่าเตือนเรื่องสำคัญก็ได้
วุ้นเส้นน้องเราเนี่ยนะหล่อหน้าตาดีนะไอเดียของเขานี่ยังเอาไปใช้ได้ง่ายอีกด้วยนะครับพี่ว่า
เนาะหาไม่ได้แล้วนะเนี่ย
อยากจะเป็นผู้ชายอบอุ่นบ้างนะครับแต่ว่า
ครับ
คุณผู้ชมนะครับที่ดูรายการเราแล้วนะครับลองเอาเคล็ดลับของ EQ ไปใช้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าได้ผลหรือว่าไม่ได้ผลอะไรก็ได้นะครับส่ง feedback มาหน่อยละกันนะครับที่ www.decmediathailand.com นะครับเราอยากรู้ทุกปัญหาทุกความเคลื่อนไหวของคุณเลยครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเรื่องบ้านก็ถามพี่ตุ้มได้นะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับส่วนเรื่องการเงินก็ต้องถามน้องวุ้นเส้น
ใช่พี่วุ้นชอบมาก
ทำไมล่ะคะ อะไรก็ไม่รู้ละค่ะเรามาถึงแขกรับเชิญของเราดีกว่านะคะ
ครับ
ครับ
แขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นคนที่หล่อเก่งมีความสามารถนะคะแล้วก็หัวใจยังเป็นสีเขียวอีกด้วย
อุ้ย
โอ้
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นสีเขียวยังไงนะคะแขกรับเชิญของเราวันนี้เดี๋ยวไปคุยกับเขากันเลยดีกว่าค่ะช่วงหน้า
ครับ
ครับ
คุณท๊อปพิพัฒน์ค่ะ
อุ้ยแต่เรื่องความเก่งความหล่อเนี่ยผม
ครับ
โอ้ยอย่าไปสู้เขาอย่า
อาจจะสู้เขาไม่ได้ แต่เรื่องหัวใจสีเขียวนะครับ
ครับ
สู้ได้เหรอ
พี่อาจจะไม่เชื่อผมหัวใจสีเขียวนะครับคุณผู้
ไม่เชื่อเนอะ
เป็น
ชมครับ
พี่ตุ้มเราไม่เชื่อ
หนุ่มอีโคเหมือนกันเหรอเนี่ย
เขียวอือไหมครับ
โหอะไรจะง่ายไปกันตอน
เขาพูดถึงคนที่รักสิ่งแวดล้อมรักโลกรัก
ไม่ไหวนะ
อ้าว
ธรรมชาติ
หัวใจเขียวอ่ะ
อันนี้มันแบบหาที่ไหนเนี่ย
หัวใจช้ำ
เอามาจากขยะข้างหน้าใช่ปะ
ใช่นี่ก็การรีไซเคิลนะครับไปแกะบอร์ดมา
ไปดูท๊อปดีกว่าค่ะนี่ไร้สาระ
ครับ
เอาหัวใจไหม
ก็ขอต้อนรับท๊อปนะครับสู่รายการ SHOWROOM อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่
ครับ
ต้องบอกว่าท๊อปนี่มีความหลากหลายมากนะ
ะ
อือฮึ
เราเห็นหลายบทบาทนะ
ครับ
เล่นหนังก็เล่นนะครับเล่นละครก็เล่น
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นนักออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับและปัจจุบันเนี่ยมีร้าน
ใช่
Eco Shop ด้วย
อือฮะ
อยากให้เล่านิดหนึ่งว่าไอ้ Eco Shop เนี่ยมันมายังไงครับ
มันเกิดจากเราเรียนออกแบบอะเด็กเรียนดีไซน์ก็มีความฝันว่าวันหนึ่งอยากจะมีร้านออกแบบเป็นของตัวเอง
ครับพี่ท๊อป
อ่า
คือ
ดีไซน์ของตัวเองทั้งร้านอะไรอย่างนี้
ไม่ร้านที่รวบรวมของออกแบบ
เนี่ย
อ่า
รวบรวมของ
รวบรวมของดีไซน์ใช่
หลายๆอย่างมาขายในร้านของตัวเอง
ใช่
ใช่แต่พอก่อนเรียนจบฮะชีวิตหันเหเข้าสู่วงการบันเทิงครับ
ครับ แล้วเป็นไงหลงแสงสี
ฮะ หลงแสงสีไปพักหนึ่งชีวิตผม
ครับ
ก็ เพราะมันเป็นไรตอนนั้นมันก็หลุดจากวงการบันเทิงมา
แต่รู้สึกว่าตอนนี้ก็ยังหลงอยู่นะ
หลงอยู่
นิดหน่อยนิดหน่อย
คือหนึบแล้วฮะตอนนี้พี่ตุ้มบอกตรงติดแล้ว
หนึบหนึบ ติดแล้วนะ
ฮะ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราต้องแบบวกกลับมาทางที่เราใฝ่ฝันไว้ก็คือกลับมาเรียนปริญญาโท
ครับ ครับ
อืม
ในช่วงนั้นก็เลยมีโอกาสทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องเฟอร์นิเจอร์เพื่อสิ่งแวดล้อม
ครับ
อ๋อ
ฮะมีโอกาสได้เจออาจารย์สิงห์อินทรชูโต
อินทรชูโต
อืม
ใช่ครับแล้วก็
ครับคนนี้เก่งมากเลยเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ด้านสิ่งแวดล้อมนะครั
ด้านดีไซน์
ใช่แต่มันมีจุดหักเหก่อนหน้านี้ด้วย
บ
แล้วคือ
ที่ผมแบบก่อนที่ทำวิจัยเรื่องนี้
ครับ
คือพี่
ทำไมถึง
ไปดูหนังเรื่องหนึ่งแล้วซื้อตั๋วหนังผิดไปดูหนังเราไม่รู้ว่าหนังมันเป็นแนวไหน
ที่ซื้อ
ใช่ก็ซื้อตั๋วไป An Inconvenient Truth
เคย ตามแบบลิโดตามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับหนัง
อ่า
ใช่ฮะที่ลิโดเลยเข้าไปดูเลย
เอลิโด
อ่า
เข้าไปถึงมันเป็นสารคดีฮะที่เอากอมพูดถึงเรื่องโลกร้อน
อ๋อ
ใช่ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยมัน
ไม่ได้สบายแล้วเหรอเรา
มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆกับโลกของเราแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ก่อนหน้านี้ผมเคยเราทุกคนนะเคยได้ยินนะตอนเรียนพิธีสารเกียวโต
โลกร้อน
อ่าอ่า
Greenhouse Effect
อ่าอ่า
อ่า
นู่นนี่ว่ากันไปแ
คืออะไร
ครับ
ต่เราเข้าซ้ายทะลุขวาหรือว่าเอาไปเพื่อไปสอบ
คือรู้ไว้เท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นจบ
ใช่แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยมันแบบมันต้องคำนึงมันต้องตระหนักแล้ว
อาจจะ มันใกล้แล้วหรือเปล่า
อ่า
ใช่
ทั้งหล่อทั้งเก่งขนาดนี้นะคะก็เลยทำร้านออกมาชื่อร้านว่าอะไรนะ Eco Shop ใช่ไหม
Eco Shop
ใช่
ล่าง
พูดถึงคอนเซปต์ของร้านท๊อปดีกว่าว่าเป็นยังไง
ใช
อ่า
่
ก็คอนเซปต์ของที่ร้านก็คือเป็น จริงๆท๊อปอยากจะให้มันเป็นเวทีมากกว่า
ครับ
ให้คนที่แบบมีไอเดียมี
มันก็ ของใครก็ได้ผมไปฝากได้ไหมผมมีอะไรแบบนี้เยอะนะ
แนวคิดแปลกใหม่ ออกแบบอะไรอ่ะ
ได้
ผมออกแบบเป็นหุ่นยนต์
นี่เขาเก่งนะวุ้น
หรอไม่ทำไมทำได้หลายอย่างจังเลยอ่ะขอไปเลี้ยงหน่อยได้ปะ
คนเนี้ยเขาดีไซน์เยอะนะ
ได้น่ารักข้าน้อย
เนี่ย <laughs> ก็เปิดเป็นเวทีที่อยากให้น้องๆมาแชร์ไอเดียมาออกแบบอะไรต่างๆใช่ไหม
ฮะ ท๊อปอยากจะให้มันเป็นเวทีเหมือนเป็นศูนย์กลางอาวุธระหว่างคนที่ต้องการจะซื้อ
อืม ค่ะ
กับคนที่
อืม
คนที่อยากจะขายนัก
อ่
เออ
ออกแบบอยากจะมาคุยกัน
า
คือในร้านนี้จะขายประมาณไหนบางที่พวกกระเป๋าหรือว่าเป็นยันเฟอร์นิเจอร์ไปเลย
มีหมดครับแต่ว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันคงยังไม่ลงลึกไปถึงขนาดนั้นเราก็มี
ที่มี ยังไม่เอาเข้ามา
เรา
อ่า
ความ
ค่อยๆเริ่มจาก
อ่า
อยากที่จะเป็นเฟอร์นิเจอร์
ที่เราเรียนมาด้วยใช่ไหม
ส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นเล็กๆก่อนใช่ไหมฮะ
อย่างเช่นพวกแบบกระเป๋าสมมติมีอะไรเด็ดๆไหม
อ่า